สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับพี่หมิงนะครับ เป็นนักเรียนไทยที่มาเรียนที่ญี่ปุ่นและมีวงดนตรีที่ทุกคนเป็นคนญี่ปุ่นและตัวเองคนไทย
ใช่
พี่หมิงเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กีตาร์
ทั้งวงนี้คนญี่ปุ่นหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกชื่อวงได้ไหมครับ
ชื่อวงมอสทีไลแลก
ในก็ ครับในวันนี้น้องพี่หมิงได้มีส่วน ในการช่วยมาเป็นล่ามให้กับ MFF ด้วยนะครับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับ
น้องๆน่ารักมากค่ะแล้ว
สนไหมฮะ
ก็ซนแบบร่าเริงภาษาเด็กๆทั่วไป
ครับวันนี้น้องๆก็เหนื่อยกันมามากนะฮะทาง MFF Academy ของเราก็พาน้องๆมาเลี้ยงสเต็ก ในบริเวณมหาลัย ESP เนี่ยครับ
ไม่สอนไอ้เจ้าวิกเลย ไอ้นั่น
น้องปิม
ว่าให้หั่นกินเอง
ปิมกินไม่หยุดเลย
ให้รางวัล100 เยน
<laughs>
อ้าวให้รางวัลคนทำดีก็ได้รางวัลเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วไปเอาที่พี่ตีเลย
200 เยนก็ได้ลด 1,000แล้ว
เฮ้ยหั่นนี่ ไม่ใช่แต่ไม่มีใครสอนนี่ที่คุณสอนใจเย็น กดไว้ไหมแล้วก็เฉือนไปเฉือนมาเฉือนมาเฉือนไปนะ
น้องวินครับ เป็นไงบ้างครับ
โหท่าทาง ไม่ใช่ทุกมัน